เดี๋ยวมาดูสละนะครับ ที่เป็นคานแรก บางช่อเนี่ยเขาจะค่อนข้างสั้นนะครับ นี่ขนาดว่า เมื่อกี้ครับผมไม่สามารถตัดช่อได้นะครับ ก็เลยเอามาเป็นลูกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนที่เขาฝังดินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเสียหายหรือเปล่านะครับ ถ้าเราบำรุงเขาดีนะครับ แคลเซียมโบรอนฮิวมัสนะครับ แล้วก็น้ำหมักอย่างทั่วถึงเนี่ย ว่า เขาจะเสียไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้รุ้งปอกนะครับ รุ้งปอกให้พี่หน่อย ลูกนี้ ดูกันสดๆนะครับ ในส่วนของฟาร์มเนี่ยเราจะใช้แค่จุลธาตุนะครับ แร่ต่างๆ แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ย สีค่อนข้างที่จะสวยชัด แล้วก็การโตเขาโตแบบปกติครับ ไม่มีการเร่งอะไรทั้งนั้นทำให้รสชาตินะครับ อร่อยเนื้อก็จะแน่นมากนะ เห็นไหมค่อนข้างสวยนะครับ เนื้อหนามากเท่าที่ดู ชิมให้ดูเลยไหมเถอะ อ่ะส่ายหัวครับส่ายหัว
เธอกิน
อ่ะเดี๋ยวขอชิม ก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวจะกัดก่อน เนื้อแน่นมากหวานอร่อยครับ นี่ก็เป็น7 เดือนกับ9 วันครับ จะทยอยส่งลูกค้าพรุ่งนี้ เนื้ออร่อยมากจริงครับ สีจะค่อนข้างเหลืองชัดมาก นี่ครับ สองลูกนี่เป็นลูกที่ฝังดินแบบเมื่อกี้นะครับ เห็นได้ว่าเขาแข็งแรงมาก ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆครับ